สวัสดีครับสวัสดีครับผมผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Triumph Trident นะฮะรถคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ ห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นครับมาพร้อมกับของแต่งเป็นรถใช้มือเดียวนะครับจะสวยแค่ไหนแต่งอะไรบ้างมาชมครับมา เลขไมล์คันนี้ครับมาดูครับวิ่งมาเพียงนะครับ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตรแท้ครับเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนะฮะคันนี้ครับหัวโช้คตัวอ่ะเดิมสวยครับไม่มีรอยขันรอย service แผงคอบนเดิมตุ๊กตาแฮนด์เดิมไม่มีรอยแฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมนะครับประกับไฟฟ้าเดิมตัวหนังสือไม่มีเลือนลางปลอกแฮนด์เดิมกระจกปลายแฮนด์เดิมเช่นเดียวกันนะครับมือคลัตช์มือเบรกนะครับเป็นของเดิมครับเป็นแบบก้านเหรียญปรับระดับได้นะครับฝาปิดกระปุกน้ำมันเบรกนะครับไม่มีคราบนะครับไม่มีเราบอกว่าไม่มีรั่วซึมเลยประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีเลือนลางปลอกแฮนด์สวยครับ นี่นี่ครับคนนี้กุญแจมีกี่ดอก ไม่เป็นไรอยากให้ทางเซลล์ฝ่ายขายเช็คไว้ให้นะครับนี่ครับครอบถังเดิมสวยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบฝาถังสวยไม่มีรอยสติ๊กนี่ครับทีนี้มีสติ๊กเกอร์กันถังมาให้ด้วยนะครับกันรอยถังเดิมก็มีมาให้นะครับไม่มีขาดหลุดร่อนแน่นอนนะครับเบาะนั่งครับไม่มีขาดไม่มีรูนะครับมาด้านหน้าครับ ถ้วยไมล์ด้านหน้าครับไม่มีรอยนะครับเห็นไหมครับไม่มีรอยล้มแปะแตกร้าวแน่นอนนะครับโคมไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี ครับนี่มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ด้วยนะฮะ นะครับกระบอกโช้คสวยไม่มีต้องบอกว่าไม่มีรอยนะครับบังโคลนหน้าเดิมครับไม่มีแตกร้าวนะฮะยางด้านหน้าครับยังคงเป็นยางเดิมติดรถมาจากศูนย์นี่คือ ห้าพัน กิโลเมตรแท้ขอบล้อด้านหน้านะครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้าครับก็เป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส กระบอกโช้คด้านล่างสวยครับนี่คาลิปเปอร์เดิมครับจากนิชชินนะครับไม่มีรอย นะครับนี่ครับพอดีครับมาพร้อมกับมาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำแต่งจาก Evotech นะครับคอท่อด้านหน้าครับนี่เป็นท่อ full นะครับ เป็นท่อแต่งแบบ full system ตั้งแต่คอท่อยันปลายท่อเลยนะฮะอันนี้ครับการล้มคาดเครื่อง <coughs> แต่งนะครับการล้มแต่งจาก Evotech เช่นเดียวกันนะครับฝาวาล์วเดิมสวยครับไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมนะครับกาวแข้งเครื่องฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะ พักเท้าฝั่งขวาเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขายี่ไปครั้งนะครับไม่คดไม่งอครับมาดูท่อนี่ครับโยชิมุระนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อคันนี้กันปลายเป็นคาร์บอนแท้ด้วยนะครับมา อัตราติดง่ายครับโอ้โหเสียงดังมากอัตราเร่งเป็นไงครับ นะครับขึ้นเร็วลงเร็วโอ้โห อัตราเร่งครับเครื่องยนต์ต้องบอกว่าตอบสนองดีมากไม่มีสะดุดเลยนะครับสวิงอาร์มฝั่งขวาไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างครับจานเบรกด้านหลัง ก็เป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับขอบล้อด้านหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะฮะนี่ยางหลังเดิมติดรถจากศูนย์เต็มๆแบบนี้ฮะ นี่คันดิดล้อหลังเดิมครับนะครับไฟท้ายเดิมสวยครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับมาฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายครับคันนี้ยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆติดรถมาจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างเช่นเดียวกัน พักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่มีคดไม่มีงอนะครับแคมเครื่องฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะครับการล้มคาดเครื่องฝั่งซ้ายจาก Evotech ไม่มีรอยครับฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวนะฮะหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับมาดูคอท่อครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างนะฮะหน้าเครื่องแห้งใสตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีอยู่แล้วนะฮะนี่กระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยสัมผัสด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ฮะ คันนี้เนี่ยพี่ตีเปิดราคาไว้อยู่เพียง สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวน์เริ่มต้นเพียง สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะครับถ้าจัดไฟแนนซ์นะครับก็ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ไปเลยฟรีค่าโอนฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศด้วยนะครับที่สำคัญครับเงินสดรถได้อีกนะฮะเอาเป็นว่าถ้าคุณกำลังหารถบิ๊กไบค์คุณภาพดีการันตีเลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและที่สำคัญบริการหลังการขายที่คุณต้องประทับใจคุณต้องมาที่เท่านั้นนะครับ Thundersuperbike นนทบุรีครับรับประกันว่าไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ